สวัสดีค่ะทุกทุกคน สวัสดี เช้าวัน เช้าอะไรคะ เช้าวันพุธนะคะ ดูจากสีเสื้อ <laughs> ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลย แต่ ทุกๆครั้งใช่ไหมคะ ทุกๆคลิป ทุกๆเช้าที่มาเจอกับตุ้ยนะคะ มาเปิดทุกๆที่ทุกคนมาเปิดคลิปนี้นะคะ เราต้องมาทำอะไรกันก่อนคะ มาตอบรับพลังงานที่ดีๆ แบ่งปันพลังงานที่ดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ ตัวตุ้ยเองนะคะ ตุ้ยก็ขอตอบรับพลังงานที่ดีๆที่บริสุทธิ์นี้นะคะ ให้ใครก่อนอันดับแรกเลย ให้กับตัวเองนะคะ ก่อนที่จะไปไปแบ่งปันพลังงานที่ดีๆที่บริสุทธิ์นี้นะคะ ให้กับทุกๆคน ทุกๆดวงจิตนะคะ ที่ที่อะไรอีก <laughs> ที่เปิดรับพลังงานที่ดีๆที่บริสุทธิ์นี้นะคะ ที่ตุ้ยได้แบ่งปันออกไปให้ เพื่อไปอะไรคะ ไปฉุดช่วย ไปเยียวยา ไปบรรเทาทุกข์ เติมเต็มความสุข และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ รวมถึงตัวตัวเองด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ผ่านเรื่องราวผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เชิญชวนนะคะ เชิญชวนทุกๆครั้งเลย ก็มาฝึกสติสมาธิแล้วก็ภาวนาในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เพียงชั่วขณะจิตก็ได้นะคะ เพียงชั่วขณะ สักสามนาทีห้านาทีนะคะ รวมถึงการรักษาศีลห้าด้วยนะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็น ข้อไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเพียงที่เพียงเราเรากลับมาอยู่กับกายกับใจเรานะคะ ศีลห้าเราก็บริบูรณ์แล้วนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ทำผิดข้อไหนแน่นอนตุ้ยมั่นใจ อันนี้ก็คือแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันเรา <laughs> เล่าสู่กันฟังนะคะ ก็แล้วก็เชิญชวนด้วยนะคะ เชิญชวนทุกๆครั้งเลย ก็ ตุ้ยก็ยังเป็นผู้ฝึกผู้ทำอยู่นะคะ ผู้ฝึกอยู่ก็ เอ่อแม้ว่าตอนเช้าๆจะ ช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้มาทำคลิปเพราะว่า ก็อาจจะส่วนหนึ่งก็ ตื่นสายด้วย <laughs> ก็เลยไม่ได้มาทำนะคะ ก็แต่ว่าตอนเย็นก็เริ่มมีวินัยกับตัวเองนะคะ ก็มา ภาวนาในชีวิตประจำ อ่า ชีวิตประจำวันเสร็จแล้วตอนเย็นกลับมานะคะ ก็จะเห็นชัดเจนมากเลย เพราะว่า เราเวลาเรานั่งสมาธิหรือกลับมาอยู่กับลมหายใจกับมาอยู่กับกายกับใจเราตอนเย็นนี้จะเห็นความฟุ้งซ่านที่มันสะสมมาในตอนที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเอ้ยบางทีเราจะแบบหลงไปคิดกับการทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นเห็นความปรุงแต่งความคิดต่างๆตรงเนี้ยผุดขึ้นมาจากความ ในในตอนที่แบบเรากลับมาอยู่กับกายกับใจเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะ มีความสุขกันดีไหมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็ยังฝากความห่วงใยยังฝากกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ส่งพลังงานที่ดีๆให้กันและกันนะคะ แล้วก็เราจะได้เหมือนกับว่าอย่างน้อยๆมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ได้ส่งพลังงานที่ดีๆให้ โดยที่เราไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำไปนะคะ ส่งความรู้สึกดีๆให้ส่งพลังงานที่ดีๆให้ไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่เรารักนะคะเป็นใครก็ได้ค่ะเพราะว่าใครก็ได้ที่เปิดรับพลังงานที่ดีๆที่บริสุทธิ์นี้นะคะแล้วก็เราถ้าเรามองว่าทุกๆคนก็คือคือใครคะคือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะคะเพื่อนร่วมทุกข์นั่นเองนะคะเพื่อนร่วมโลกด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะมอบสิ่งดีๆให้กันดีกว่านะคะดีกว่าที่เราจะมาเอ่อประหัตประหารมาอิจฉาริษยากันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้ตุ้ยฟังมาจากธรรมะนะคะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเราพูดแบบภาษาภาษาแบบโลกโลกของเรานะคะชาวโลกนะคะมนุษย์อย่างเรานะคะก็คือเอ่อคนที่ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอ่ะอันดับแรกก็คือมาจากความอิจฉาริษยากันนะคะแล้วความตระหนี่นะคะอันนี้ก็คือเหตุผลสองข้อที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะฉะนั้นความอิจฉาเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยกลัวเขาได้ดีกว่ากว่าทำเขาทำได้ดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารวยกว่าเขาหน้าที่การงานดีกว่าเขาอะไรก็แล้วแต่ everything jingle bell อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่เกิดจากความอิจฉาอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้นะคะแทนที่เราจะมีความอิจฉาริษยาเราก็แบบเออชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองเขาว่าเออเขายินดีกับเขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เอ่อเปลี่ยนจิตเปลี่ยนจิตเปลี่ยนจิตเราได้นะคะก็อันนี้ตุ้ยก็ฝึกอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจมาเชิญชวนด้วยวันนี้ตุ้ยต้องไปทำงานก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย